ผิดไหมครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ คลิปนี้ขออนุญาตเข้าสู่พื้นที่ฟุตบอลอาเซียนชิงแชมป์เยาวชน อายุไม่เกิน สิบหก ปีนะครับ วันนี้ก็ถึงคิวฟาดแข้งกับมาเลเซียนะครับ ทีมชาติไทยเราจะฟาดแข้งกับมาเลเซียนะชุด ยู สิบหก ปี เงื่อนไขการเข้ารอบนะครับ เราต้องชนะมาเลเซีย สองศูนย์ แล้วเข้ารอบทันทีเลยครับ เป็นที่หนึ่ง หากชนะ หนึ่งศูนย์ เราก็ต้องไปลุ้นว่าออสเตรเลียเนี่ย ต้องชนะติมอร์ไม่เกิน ห้า ลูก เราก็จะเป็นที่หนึ่งในสายนะครับ เข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศนะครับ จะไปเจอเวียดนาม อินโดนีเซีย หรือกัมพูชาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อีก อีกสายหนึ่งนะครับ แอน แอนไม่ได้เอามาลงให้ แอนเอาโฟกัสแค่ทีมชาติไทยเรานะครับผม ขอให้ทีมชาติไทยเราชนะ สองประตูต่อศูนย์ แล้วก็เข้ารอบรองชนะเลิศ เข้าไปยืนที่หนึ่งของสาย แล้วก็เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ แล้วก็ชนะเลิศกลับมานะครับ ชุดนี้เซอร์เจเดตนะครับ เป็น เป็นผู้ฝึกสอนนะครับ ก็ขอกำลังใจนะครับ ถ่ายทอดอยู่ที่ช่อง YouTube ของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย แล้วก็ Facebook นะครับ ของ เอฟ เอ ของ ของประเทศเรา ของประเทศไทยนะครับ สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับผม ก็คิกออฟอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ ก็ขอกำลังใจนะครับ เวลา สิบห้านาฬิกา ก็คลิปนี้สั้นๆนะครับ เอาเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ